นะครับ แปลงนี้ถูกที่สุดแล้ว นะมาเลยนะครับผมอยากได้ก็เข้ามาพูดคุยกับจรูญศักดิ์ได้เลย นะครับผมไร่ละสี่แสนเองนะครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลรางพิกุลอยู่ใกล้ๆกับวัดกำแพงแสนนี่แหละนะครับผมแต่แปลงนี้ถ้าเพื่อนซื้อเฉพาะที่นาเนี่ยจะไม่ได้ที่บ้านจะไม่ได้ลงเรือนจะไม่ได้ลงรถ เนาะเออนะแต่ถ้าจะได้ที่นาไปเปล่าๆเลยแต่เป็นที่นาที่มันราคาแค่สี่แสนบาทต่อหนึ่งไร่ห้าไร่ก็สองล้านบาทเพื่อนๆ เนาะห้าไร่ก็สองล้านบาทท่านได้ที่ดินไปถึงห้าไร่อ่ะ นะแล้วแถมอยู่ใกล้กับมอเกษตรด้วยนะครับผมนู่นแทงน้ำไกลๆอยู่ฝั่งนู้นน่ะมอเกษตรก็อยู่ประมาณสักสักสี่ห้ากิโลได้จากตรงนี้ไป นะครับผมเออนะให้ชมกันนะครับที่ตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นที่นาห้าไร่เนาะเออห้าไร่นะครับผมไร่ละสี่แสนบาท นะครับผมเฉพาะที่นานะเราขายแยก นะครับผมที่นาห้าไร่ไร่ละสี่แสน นะครับที่นาแปลงสวยๆนะครับบรรยากาศ